สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ ตอนนี้มือเย็นสตูดิโออยู่กับไม้พุ่ม ที่สุดท้ายแล้วคนส่วนใหญ่ชอบนำมาเป็นไม้คลุมดิน ควบคุมความสูงของเขาไว้ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร ให้เป็นไม้คลุมดินที่มีดอกสีสันฟ้าอ่อนแบบนี้ บานสะพรั่งเต็มแปลง เป็นต้นไม้ที่ออกดอกทั้งปี และควรมีอยู่กับสวนที่มีแดดเต็มวัน เป็นอย่างยิ่งครับไปทำความรู้จักเขาให้มากขึ้นกับมือเย็นสตูดิโอในตอนพยับหมอกครับ พยับหมอกเป็นต้นไม้ที่มีดอกตลอดทั้งปีเลยนะครับ หากท่านคุ้นเคยกับดอกเข็ม ลักษณะดอกย่อยเขาก็จะมีลักษณะเป็นหลอด แล้วก็จะมีกลีบดอกที่ผายออกมาอยู่ด้านบน เช่นเดียวกัน ดอกอ่อนสักนิดนึงแล้วก็ร่วงโรยง่าย แต่ข้อเด่นของเขาก็คือเขาผลิตดอกอยู่เป็นประจำ แต่ต้องรู้จักและเข้าใจอุปนิสัยเขาสักนิดหนึ่งครับ พยับหมอกเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปแอฟริกา แล้วก็ถูกนำเข้ามาในประเทศไทยได้รับความนิยมอย่างยิ่ง พยับหมอกมีอีกชื่อหนึ่งในภาษาไทยนะครับว่าเจตมูลเพลิงฝรั่ง
สาเหตุที่พยับหมอกมีอีกชื่อหนึ่งว่าเจตมูลเพลิงฝรั่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเพราะว่าพยับหมอกมีดอกที่ละม้ายคล้ายคลึงกับเจตมูลเพลิงแดง แต่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใด เพราะว่าเจตมูลเพลิงแดง ก็มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Plumbago indica เป็นจีนัสหรือชื่อสกุลเดียวกันกับพยับหมอกนั่นเอง
ชื่อวิทยาศาสตร์ของพยับหมอกก็คือ Plumbago auriculata ชื่อจีนัส Plumbago มาจากรากศัพท์ในภาษาละตินครับ มาจากคำว่า plumbum ซึ่งแปลว่าตะกั่ว และสำหรับคำว่า ago ในที่นี้ก็มีความคล้ายคลึง ถ้าเอาสองคำนี้มารวมกันเป็นชื่อจีนัสก็คือ Plumbago แสดงถึงคุณลักษณะของต้นไม้ในจีนัสหรือในสกุลนี้ครับ ก็คือถ้าเราเด็ดดอกไม้ของเขาออกมา แล้วก็ทาลงไปบนผิวหนัง เขาบอกว่าจะทิ้งคราบร่องรอยเหมือนตะกั่วไว้ที่ผิวหนัง จึงได้ชื่อว่าว่า Plumbago อีกนัยยะหนึ่งของ Plumbago ก็คือต้นไม้ในจีนัสอยู่ในสกุลนี้เป็นต้นไม้ที่มีฤทธิ์รักษาผู้ที่ได้รับพิษจากตะกั่วนั่นเองครับสำหรับชื่อชนิดพันธุ์ auriculata ก็พรรณนาถึงคุณลักษณะของใบเดี่ยวของเจ้าพยับหมอกว่ามีคุณลักษณะเหมือนใบหูก็จะมาจากใบที่เป็นลักษณะของปลายป้านแบบนี้คล้ายกับใบหู แต่คงไม่ใช่ใบหูคนนะครับ ก็น่าจะเป็นใบหูของสัตว์อื่นๆ อย่างเช่นกวางเป็นต้น auriculata ก็คือใบหูนั่นเอง พยับหมอกเป็นไม้เนื้ออ่อนที่มีอายุหลายปีเลยนะครับ เราสามารถปลูกเลี้ยงเขาครั้งเดียว แล้วเขาก็อยู่คู่กับสวนเราไปตลอดเลย โดยความสูงของเขาที่สามารถสูงได้ก็ประมาณสักเมตรยี่สิบถึงเมตรห้าสิบโดยประมาณเลย แต่ที่นิยมกันในการนำมาตกแต่งสวนในประเทศไทย ส่วนใหญ่เราก็จะนำเขา มาปลูกเลี้ยงแล้วก็ตัดควบคุมความสูงของเขาไว้ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรก็เป็นสิ่งที่นิยมกันครับพยับหมอกเป็นไม้ที่ชอบแดดจัดมากๆเลยนะครับในการปลูกเลี้ยงเราก็ควรจะนำเขาไปไว้ในพื้นที่ที่มีแดดจัดจะเลี้ยงเป็นไม้กระถางก็ได้จะปลูกลงดินก็เหมาะสมมากๆเลยครับพยับหมอกเป็นต้นไม้ที่มีการออกดอกตลอดทั้งปีเลยแต่มีข้อเสียนิดนึงก็คือดอกเขาบานไม่ทนจะทยอยออกมาเรื่อยๆหากท่านที่เป็นคนรักและชื่นชอบไม้ดอกที่มีอายุยาวนานอยู่ได้หลายปีพยับหมอกก็ควรจะเป็นตัวเลือกต้นๆด้วยเหตุนี้ในการดูแลก็ควรจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่ดินปลูกครับวัสดุของดินผสมปลูกที่ใช้ก็มีดินปลูกหนึ่งส่วนกาบมะพร้าวสับหรือเปลือกถั่วลิสงอีกหนึ่งส่วนและสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกและปุ๋ยหมักคลุกเคล้ากันเข้าไปถอดถุงพยับหมอกออกมาแล้วก็ปลูกลงไปอย่างที่ผมทำอันนี้เราซื้อมาไม่ถึงเดือนนะครับแล้วก็เลี้ยงดูใส่ปุ๋ยให้เขาอย่างเต็มที่เลยเขาก็ทยอยออกดอกเลยทีนี้พอดอกที่เขาออกมาก็จะทยอยร่วงโรยไปอย่างเนี้ยที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ยที่ผมชี้อยู่คือดอกที่ร่วงโรยแล้วแล้วสักพักหนึ่งเขาอาจจะทิ้งกิ่งพอออกดอกทั้งชุดกิ่งแล้วเขาจะไปโผล่ในกิ่งอื่นๆถ้าเราอยากจะให้เขาสวยงามเราก็ตามไปตัดกิ่งที่เหี่ยวแห้งเมื่อเขาออกดอกเสร็จแล้วเราก็ตัดกิ่งนี้ทิ้งเลยก็ได้แบบนี้การตัดแต่งกิ่งก็จะทำให้มีทรงพุ่มที่สมบูรณ์แล้วก็จะทำให้เกิดการแตกกิ่งใหม่ช่วยในการที่จะทำให้เราได้เห็นดอกเขาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีนั่นเองเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงดูง่ายๆแล้วก็ไม่เอาแต่ใจด้วยครับพยับหมอกถึงแม้จะมีดอกแต่ไม่ใช่ดอกที่เพ่งพิษคำว่าเพ่งพิษในที่นี้ก็คือตัวดอกของเขาไม่ได้โดดเด่นและสวยงามอย่างเช่นดอกกล้วยไม้ดอกหน้าวัวก็ตามดอกที่สวยงามของเขาจะต้องอยู่รวมกันเป็นพุ่มมีใบประกอบด้วยและการทยอยออกดอกของเขาก็จะทำให้ส่งเสริมซึ่งกันและกันทำให้เราได้มองแปลงหรือพุ่มที่อยู่ในกระถางของเขามีสีเขียวแซมไปด้วยดอกจำนวนมากๆที่เป็นสีฟ้าอมม่วงอย่างนี้ทรงพุ่มโดยภาพรวมเขาไม่สวยนะครับก็จะชี้ไปชี้มาอย่างนี้แหละแต่ว่าพอเราเลี้ยงดูแล้วก็มีการตัดแต่งทรงพุ่มทำให้พุ่มของเขาดูกลมขึ้นได้บ้างแต่เสน่ห์มันอยู่ตรงนี้แหละครับพุ่มที่ชี้ไปชี้มาเป็นธรรมชาติดีในการนำไปใช้งานท่านที่มีพื้นที่สวนขนาดใหญ่สักนิดนึงแล้วมีพื้นที่กลางแจ้งที่ได้รับแดดเป็นประจำทั้งวันก็แนะนำพยับหมอกในฐานะไม้พุ่มที่จะปลูกเป็นแนวยาวไปโดยมีฉากหลังเป็นต้นไม้ที่อยู่สูงกว่าเขาแล้วก็มี
Okay.
texture หยาบเพราะว่าพยับหมอกเป็นต้นไม้ที่มี texture หรือผิวสัมผัสละเอียดเขาก็จะส่งเสริมซึ่งกันและกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากได้ฉากหลังที่มีลำต้นหรือใบสีเหลืองหรือให้ดอกสีเหลืองก็จะยิ่งขับเน้นซึ่งกันและกันก็สร้างความน่าสนใจหรือสร้างความสดใสของสวนบริเวณนั้นจากการที่มีสีขับเน้นแล้วก็สร้างความสดใสในพื้นที่ของสวนได้เป็นอย่างดีสำหรับท่านที่มีพื้นที่น้อยก็ไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับระเบียงคอนโดหรือระเบียงบ้านขนาดเล็กถ้าหากท่านมีพื้นที่ได้รับแดดเพียงครึ่งวันเช้าหรือครึ่งวันบ่ายพยับหมอกก็เหมาะกับพื้นที่บริเวณนั้นโดยเราไปซื้อเข้ามาแล้วก็นำมาเปลี่ยนเป็นไม้กระถางแบบนี้แล้วก็นำไปตั้งบริเวณระเบียงคอนโดหรือระเบียงบ้านหรือพื้นที่
Okay.
terrace พื้นที่เฉลียงหลังบ้านหน้าบ้านที่ได้รับแดดครึ่งวันก็ได้ที่สำคัญก็คือต้องมีแดดให้เขาอย่างน้อยครึ่งวันครับการดูแลรักษาในการให้น้ำก็รดน้ำเพียงวันละครั้งก็ได้แต่เพียงขอให้มีวัสดุปลูกที่รักษาความชื้นได้อย่างเพียงพอตลอดทั้งวันแต่ต้องรดมากหน่อยนะครับในช่วงเช้าถ้าหากท่านสามารถรดได้เพียงครั้งเดียวเพราะเป็นพืชที่โดนแดดทั้งวันเพราะฉะนั้นการสูญเสียของน้ำก็จะมีมากหน่อยแต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าจะให้ดีเลยก็รดน้ำวันละสองครั้งครับเป็นเช้าแล้วก็สักบ่ายแก่ๆก็รดให้เขาสักนิดหนึ่งเป็นเรื่องที่เหมาะสมเลยครับสำหรับการใส่ปุ๋ยถ้าหากอยากจะมองเห็นดอกเขาเป็นประจำตลอดเลยก็แนะนำให้ใส่ปุ๋ยละลายช้าสูตร
Okay.
สิบสอง ยี่สิบห้า หก ต่อเนื่องอาจจะเป็นสักหยิบมือหนึ่งนะครับแล้วก็ทุกๆสิบห้าวันเติมลงไปเราจะได้เห็นดอกเขาอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาในสวนของเราเลยครับแม้จะเป็นหน้าฝนแบบนี้เขาก็ออกดอกให้นะครับการเลี้ยงพยับหมอกเป็นเรื่องที่ไม่ยุ่งยากแต่ประการใดเลยครับเราเลี้ยงแล้วก็รดน้ำให้เขาทิ้งๆเขาไว้เดี๋ยวเขาก็ให้ดอกเราชื่นชมอยู่ชั่วนาตาปีเลยก็ว่าได้ท่านที่กำลังมองหาต้นไม้ที่ให้ดอกตลอดทั้งปีไม่ต้องดูแลมากไม่เอาแต่ใจรดน้ำเช้าและรดน้ำเย็นใส่ปุ๋ยนิดหน่อยเขาก็อยู่กับเราได้ไปตลอดพยับหมอกเป็นตัวเลือกต้นๆที่น่าสนใจครับและที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยนะครับผมหากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบต้นไม้อยากปลูกต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆเชิญชวนทุกท่านกด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับเชิญชวนท่านกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆนี้ก่อนใครและถ้าหากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับมิตรสหายของท่านเชิญชวนท่านแชร์ให้มือเย็นด้วยนะครับวันนี้มือเย็นสตูดิโอและพยับหมอกขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าหาต้นไม้ที่มีดอกตลอดทั้งปีเลือกพยับหมอกนะครับราคาไม่แพงด้วยครับ สวัสดีครับ